สวัสดีจ้าพี่ๆที่น่ารักทุกคนมาค่ะช่วงพัชชีแอนนุ่มเมพาทำนะคะมื้อนี้เฮาสิพาเฮ็ด ลูกชิ้นปลากันจ้านี่ค่ะเนื้อปลาที่พัด เนื้อปลาดอลลี่นะคะที่พัดเคยเฮ็ดฮือกล้วยนะจ้าเนาะนี่ค่ะพัดใช้อยู่ที่1 กิโลนะคะล้างหั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วส่วนเครื่องปรุงของเฮากับสิมี นี่ค่ะ แป้งมันพัดใช้อยู่3ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ1ช้อนชาค่ะ พริกไทย1ช้อนโต๊ะจ้า น้ำตาล1ช้อนโต๊ะจ้า ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะค่ะ ผงกระเทียม1ช้อนโต๊ะค่ะ ผงฟู1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะนะคะมาค่ะเรามาลงมือทำกันเลยเนาะเดี๋ยวพัดจะเอาปลาไปปั่นก่อนนะคะมาดูกันค่ะใส่เนื้อปลาลงไป เนื้อปลานะเขาจะปั้นง่ายนะคะปั้นง่ายก็เนื้อหมูเนื้องัวเนาะ จากนั้นเราก็ ปิดนะคะ นี่ค่ะผัดกับปั้นเขาละเอียดแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะมาปรุงเขาเลยแล้วก็ปั่นต่ออีกรอบนะคะ มาค่ะ ใส่ผงกระเทียมลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ผงฟู1ช้อนโต๊ะจ้า ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะจ้า เกลือ1ช้อนชาค่ะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทย1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยแป้งมันนะคะ3ช้อนโต๊ะนะคะ มาค่ะมาปั่นกัน ปั่นจนเครื่องปรุงให้เขาเข้ากันดีนะคะเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะพี่ๆเราก็ได้เนียนแล้วนี่ค่ะพัดก็เอามาใส่ภาชนะ สินำเขาไปแช่ในตู้เย็นธรรมดานะคะ บ่แม่นช่องฟิตก็จะแค่แช่ในตู้เย็นธรรมดานะคะพักเขาไว้20นาที 20-30 นาทีนะคะ นี่ค่ะ มาเบิ่งกันจ้าอันนี้พัดกะแช่ ในตู้เย็นไว้ผ่านไปแล้วนะคะ20นาทีค่ะนวดเขานิดนึงค่ะ ตอนนี้พัดกะต้มน้ำอยู่นะคะรอน้ำเดือดแล้วก็จะลดไฟลงไม่ให้น้ำเขาเดือดพล่านนะคะ นี่ค่ะ พัดชินวดเขาอยู่อีกประมาณจัก3นาทีนะคะ ตบๆให้เขาค่ะ เพราะว่าเขาจะได้เด้งๆดึงๆนะคะ เนาะเสียงดังนิดนึงนะคะ พี่ๆพัดเปิดไอ้เครื่องล้างจานนะคะ เนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่งกันจ้า นี่ค่ะ พี่ๆค่ะพัดกะต้มน้ำไว้นะคะ ตอนนี้กำลังรอเขาเดือดนะคะ ให้ตอนแรกอะให้เขาเดือดจัดนะคะ จากนั้นเฮาก็สิมาลดไฟลงบ่ให้น้ำเขา บ้านเฮาเขาเอิ้นอีหยังก็บ้านเฮาก็สิเอิ้นมันฟดนะคะอันเดือดนะเนาะ นี่ค่ะรอให้เขาเดือดแล้วก็จะลดไฟลงจากนั้นแล้วก็จะมาปั้นลูกชิ้นปลากันนะคะ มาค่ะน้ำเขาก็นิ่งแล้วนะคะ เดือดแล้วก็นิ่งแล้วนะคะเฮาสิมาปั้นกันเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ พัดก็เฮ็ดไว้หลายเนาะเฮ็ดไว้ แช่ช่องฟิตไว้จ้ะนี่ค่ะหยิบขึ้นมาแบบนี้นะคะ เห็นกันบ่คะพัดตั้งกล้องไล่ใหม่เด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะเราก็เอาช้อนนี่นะคะ ชุบกับน้ำเย็นจ้ะ เนาะแล้วก็ปั้น นี่ค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่ ความมักเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ ชุบน้ำ ตักเขา พัดเคยเฮ็ดลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่แล้วนะคะ แล้วก็คือกล้วยหรือว่าลูกชิ้นปลาเส้นนะคะ พัดเคยเฮ็ดแล้วเนาะ อันนี้พัดมาเฮ็ดลูกชิ้นปลาครั้งแรกนะคะ สูตรเดียวกันกับ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อนะคะ แต่ว่าปลาจะเฮ็ดง่ายกว่านะคะปลากับไก่นี่เขาจะเฮ็ดง่ายกว่านะคะ นี่ค่ะ พัดกับปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วพัดกะสิต้มเขาไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 25-30 นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วเราก็จะเอาเขาไปน็อกน้ำเย็นนะคะ รับรองเด้งกรอบนุ่มแน่นอนค่ะ ลูกชิ้นปลานะคะ นี่ค่ะ มารอดูขั้นตอนต่อไปเลยจ้า ช่วงเวลาที่เฮารอเฮากะ พยายาม คอยมาคนเขานิดนึงนะคะ เพื่อให้มันสุกแบบทั่วถึงนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วจ้า เดี๋ยวพัดสิตักเขาไปนอกน้ำเย็นนะคะ มาค่ะ มาเบิ่งกัน ตักนอกน้ำเย็นให้เขา นอกความสุกนะคะพี่ เนาะ นี่จ้าจากนั้นพัดกะสิแช่เขาไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ น้ำเย็นเมืองนอกอ่ะบ่จำเป็นต้องน้ำแข็งมาแช่นะคะ เปิดตรงเย็นอ่ะเขาจะเย็นแบบ ปานแช่ตู้เย็นบ้านเฮาเลยเหรอจ้ะเนาะมาเบิ่งกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเบิ่งค่ะ ความเด้งความนี่ของเขานะคะ เดี๋ยวพัดจะมาหั่นให้เบิ่งนะคะ เบิ่งค่ะ ฟังเสียง อันนี้คือกรอบมากนะคะ นี่ค่ะ เนาะ คืออร่อยมากค่ะ พัด อันนี้พัดบ่ได้ตั๋วนะคะ เพราะว่าพัดเฮ็ดกินเองเนาะ นี่ค่ะ เด้งคัก เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกชิ้นปลาของเรานี่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมด้วยจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัชชีกับน้องเมย์ในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย